บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายสัญญา ทองดวง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะตะโคจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัจจิง สัจจิงมัต ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะตะโคตาเทวตาเสยยะธาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเรยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอะตะโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวัตมัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอะตะโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิ คะหิเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะทะโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอะทะโคอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปฏิปุเรสันตีติอะทะโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนยะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะธาปิไมหังเอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตะปะนะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะธาปิมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิจิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธะ ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาทัสสติตาเยสิตาสิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาสุทธาวิปสันนะมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัตตคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานามัตถสุงอเปเกนันตะมัตถคุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปุปปโส สัตตะสหัสสาวยคาภุมมากะปิลวัตตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสะหัสสาเหมะวตายะคานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตากิลาติสหัสสายะคานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะคานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะคานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาไคโกเวปุลสะนิเบสนังปิญโยนังสตะสหัสสังยะคานังปยิลุปาสติ กุมพิโลราชะไคโกโซปะคาสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตาลโตปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตตะปะหะโวอินทนามามหปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปาสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตตะพะหะโวอินทนามามหปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตตะพะหะโวอินทนามามหปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตตะพะหะโวอินทนามามหปราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมานาอัตถังสุ วะเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทา มายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเตโตจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพลูสุริยาวัจสาเอเตจันเยจะราชโน คันธพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อะทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหจาติภิ ยามุนาทตะลัทธาจะอาคูนาคายสติโนเอลาวันโนมหานาโคโซปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักคู เวหายาสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสะนามัง อภยันตถานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป วะหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสะมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจิสหะ สะตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสะมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสะมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตะทาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโม จะยะสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนนตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกา วะสุนังวาสโวเซโตสโกปาคาปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิฆาริวะอดิตกาจะโรชาจะอุมาปุปปนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะทาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะลุมห้าอรุณาอาคูเวคานาซาสหะโอทาตะไคห้าปาโมฆาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาห้าระคชามิสกาจะยะสัสสิโน ทะนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เคมิยาตุตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอะทาคูปะระนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สัตเตเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหะ ปะวุฒาชาติมัคคีลังโอคะตินะมะนาสวัง คักเคโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภมาปะระมัตโตจะบุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโซปาคะสะมิติงวนัง สหัสสะธัมมะโลกานังมหาธัมมาปิติทติ อุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยะสสิโส ทาเสตะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปะติวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพัมมะเก มาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัถะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปะริวาเรธะมาโวมุนจิทะโกจินัง ปิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหจะสรังกัตตวานะเพระวัง ยะธาปาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชุโกตะทาโซปัจจุทาวติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธะสาสนัง วีตราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายะสติโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ